เฮ้ยสวัสดีครับมื้อนี้สิพามายกผักปอด ผักกระเสกน้ำโอ้น้าแพรยกขึ้นมา เอาแพอุ้ม เอาปลาขึ้นมา ไหปลา
นี่ มีหอดปลาดุก
อุ้ยปลาคอคือโตงามเลยไอ้ดปลาดุกก็ได้บ่
ปลาดุกก็ได้ แต่ว่ามันถือเต้งไว้อยู่
ถืกเต้งไว้บ่หอยเต้งมันเบิดคอมีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆอุ้ยใส่เบ็ดนี่คือสิจังคักเบิ่ง
โอ้ยกูอยากเอาหัวกูมากินเด้อ
ตัวละกิโลก็มีตัวพอแล้วบ่พอแล้วบ่เซาแล้วบ่
ตักตักตักมาแล้วบ่ตัก
มอดแล้ว
โอ้มันสู้ตื่นเต้นแฮงเนาะบ่เคยเห็นไฟ
อามเอ้ยเอารองเท้าติเดี๋ยว
ก็เลยได้รองเท้าอยู่ในตีน
อ้าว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 เอาแม่ก่อนนะเอาแม่ก่อนนี่
เออ
มีดว่าจะเอาไว้หั่น
โอ้ยอ๋อเอาไว้
มื้ออื่นมาเอาอีกบ่นี่ โอ้จักโมงมื้ออื่นนี่กลับประมาณเที่ยงว่าติ
ตอกมาเอาแม่
เอายื่นขึ้นมาติล่ะ
บ่
ลงไปได้จั่งใดจะขึ้นบ่ได้โอ้
มอน
มันสิลงน้ำได้บ่เนี่ย
มันบ่อยากน้ำดอกเด้อมันลงน้ำแล้วที่ขวดจมูกมาก
โอ้ยสิมาใส่เบ็ดทางนี้ก่อนดอก
ใส่ถือดีหำ
เอาเหยื่อแมงจีซ้อนเนาะ
กิหลี
จิ้งหรีดไปไต่จิ้งหรีดไต่จีซ้อนนี่บ้าคือสิจังคักว่ะ
อ้ามป้าป้าหน่อยเขาบ่เก็บบ่เลยบ่อ้าม
ก็เอาตัวน้องก็ได้อยู่นี่
บ่เขาบ่ได้เอา
อู้บ่เอาจั่งใด
เขาบ่ได้เอา
เบิ่งปลา
มีแต่กูล่ะเก็บตัวหน่อยมันน่ะเขาบ่ได้เอาพ่อแม่เด้นี่เขาเขาบ่ได้เอาเลยตัวนั้นก็แม่นป้าบ่นี่
บ่แนวใส่สู่เขา
โอ้
โอ้โฮคออื้อหือพู้นปลาอีรวยก็มีตัวนี้
ไปเลย
ปลาอีจน
ไป
พู้น
อยู่ไส
พู้นเด้ทางในพู้นเด้เห็นบ่หัวโกโดอยู่พู้นหัวคืองูเห็นบ่
ไปจน
งูเห็นบ่นั่น
ไปจน
โอ้ยใส่บ่ได้
ตื่นเต้นจะว่าอัน
เดี๋ยวมื้ออื่นมาเอาใหม่